thank you จ้าสบายดีทุกคนเนาะสบายดีสบายดีสบายดีไรไสบายดีไรไสบายดีทุกคนจ้าสบายดีเศร้าให้วันเสาวด้วยจัดคนวันนี้พาทุกคนมายางเลาะเล่นแถวแถวสวนดอกไม้ใกล้ๆบ้านเดี๋ยวจัดทุกคนจ้าอยากไปยางกันเลยเนาะวันนี้พาเด็กๆมาเลาะเล่นโอเคนะทุกคนไปเรียบ ก็จะทุกคนจ้าทุกคนยางแบบเล่นเด้อจะทุกคนส่ประมาณสวนใกล้ๆบ้านนี่แหละทุกคนจ้าก็เจ้าอันนี้ก็เจ้าเฮ็ดใไม้ทุกคนเฮ็ดใหม่เป็นเดอร์เป็นกินบ่มีหนอน้หน้าทุกคนก็เจ้าใส่หนอนหน้ามาเลยอมเป็นทุกคนจ้าเลี้ยงปลาจะบอกน้องเลี้ยงไปเลยยางเลยอย่างมึงน้องมึงตบป่า มีมีด n ปลาส้ l โอ้ลาล้มีเลาสมปลาขาวน้อยโอเคมีลิฟเล็กรึเปล่าน้องออ j ต้โซนจับมือดูด้ย

Regarde, oh, il y a devant. Ah, rien oui. Il y a des tapis. Oui. Non, n'avance pas, maman. Il y a des tapis. Attends. Ils sont juste devant toi, maman. Waouh, c'est joli, ça. Non, tu montes pas. monte pas, l'eau. J'ai tombé dans ah. les Non, mais...

Ouais. Allez On descend par là Oui Là-bas Yona C'est quoi là-bas Va oh. monter l'eau Si tu veux Viens. bah je sais pas te regarder c'est quoi il y a quoi la note Je juste les fleurs ah, c'est tout c'est bon là ah c'est la rasin regarde ouais c'est la rasin Regarde, oh ya, tidak. Magasin. Ils sont pas encore venus. Oui, mag euh, sen, On doit attendre. Magasin, là. Oh, il n'y a pas de wow. Waouh. Ya, pas de C'est où On va descendre kita On descend par สวนกรบโปงใหญ่เป็นไหนดอกทุกคนจ้าเพรก็พอดีเล่นพอดีย่างย่างเด่นสวนอันนั้นส้อทุกคนสวนใกล้ๆบ้านแหลบวกกีกขี่รถมาประมาณสิบนาทีไปย่างูกขี่รถมาประมาณสิบนาทีน้อง ยังตอได้หกเดี๋ยวลาบ้ามันมีโฮมลูเนี่มันดังแดดอยู่ฟิชชวชิชัวเออะไรยังชักรอดไ้ anh nhang đi đi. Mít tần quay nằm bên ông. Mày hình tần quay. Yêu pha nàng nam nói bay. Bay cow hùng nam, sau hùng nam gần. đi bì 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 Normalement aussi, hein? Me... Cherche toilette d'abord dedans, non? Allez, y un

Farc, on va promener d'abord enfin, ah, oui. mais... après maman après première... je, vais un qui là, je... Ah, est joli ça. Hum, est rose. Mais après bientôt ils vont mourir parce que ah. la chaleur bah ça fait... ซิลิเมตตัดขนสัวว้าวดอกไม้นี่งามเลย C'est abaille. Ah, c'est ah, les papillons. Oui, c'est papillon ah. de nuit. Papillon. Pas Touche pas. Touche pas, laisse-la. Après, tu, après, -tu vas partir. Allez, maman. bye, bye, viens. กล้วยต้นกล้วยจะพี่น้องจ้าเห็นไ่มต้นกล้วย

Ça te eu? Coco povin là, ai. Ouais, monsieur Lalo c'est mieux. Voilà. Eh ben ça vient. Alors, c'est Eh coucou. ดีใจแล้วพี่น้องเฮ้ยมานี่โปมีอย่างดั้นหนาอยากแต่เดียว ไม่ต้องกสิเกลูกอากาศก็ดีได้ทุกคนจ้ากัาน่าช่วงนี้ฉันเป็นช่วงอันนั้นส่วงพักอะไรทุกคนจ้าบางคนก็เจ้าก่า เราก็ไปลินทะเลไปลินตั้งแขงกันอันนี้ก็สิไปกันแต่ว่าต้องได้บบรับวัคซีนงกระดูกขนจา๋าในรับได้ฉีดวัคซ,ซีนวะัคซีนอ่ะเข็มสองก่อนก่อนจะไปกุหลาบไทยประมาณไทยท้ายเดือนไม่ต้องคิดตัวใดลูกต้องได้บบรับวัคซีนก่อนก่อนสิไป คนจะคนก็นมาเล่นกันฝรั่งกับจะกระเพาะเด็กน้อยผาลูกผาหลานก็จะมาเล่นกันคนจับอากาศดีมันไผ่กระพากันออกมา Attention non là Oui. C'est dire. Attention non. Tu peux pas l'eau. Tu peux pas Bah tu veux aider Ça voulait C'est trop chaud. <laughs> bah oui, on ne peut pas l'eau. Mais bah, toi c'est pareil, non C'est chaud là, hein? ไม่พอชัวร์ซีิชัรน่าชิ่งทรอชัวร์ล่ะชิฟเอร์ลาโอเคแล้วจ้าทุกคนจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอแค่นี้กันนะจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ล like ืม okay ้ะจ้าทุกคนสัปปะกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เด็ดๆนะจ้าเรจะบริการคลิปต่อไปทุกคนจ้าโอเคจ้าบายบาย